สวัสดีค่ะ พบกันที่เพจธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะมันคือธรรมชาติจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดคุณรู้เท่าทัน คุณจะไม่เจ็บไม่ปวดเลยนะคะ คุณสังเกตไหมตอนที่คุณจีบกับแฟนคุณใหม่ๆ คุณรู้สึกไหมว่าตัวเองพูดเพราะ แล้วคุณรู้สึกไหมว่าสามี พูดเพราะจังเลย บางครั้งไม่ต้องเอ่ยปาก แม่ก็หามให้ ไม่ต้องพูด แม่ก็ซื้อนั่นมาให้กิน ถูกไหมนั่นคืออะไรคือธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรา เราเองตอนที่เขามาจีบก็พูดจ้ะ ค่ะ ว่าไงคะแต่ตอนนี้เป็นไงอะไรทำไม เห็นไหมนี่คือธรรมชาติที่ทุกคนถ้าหลวงตามาสอนเสมอถ้าเรามี เขาเรียกฮะมีความคิดที่ไตร่ตรองว่าเอ๊ะ ที่เกิดขึ้นมันคืออะไรแล้วมานั่งพิจารณาเห็นไหมหลวงตามาสอนเสมอให้พิจารณาทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าพิจารณาแล้ว เราจะรู้ว่าอ๋อใช่เนาะเออจริงว่ะเออนั่นเราจะลดละเลิกลงได้เลยนะคะเราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันก็คือธรรมชาติตอนนี้เราอายุ56เรารู้เพราะเราผ่านมาแล้วถูกไหมแต่คนที่อายุ10 20จะมีความรู้สึกเอ๊ะ ทำไมวะตอนมันจีบกับกูใหม่ๆกูก็พูดมันหวานหวานมันก็พูดกูหวานหวานแต่ตอนนี้ทำไมความหวานมันหายไปนี่แหละค่ะมันคือธรรมชาติไม่มีใครหวานได้ตลอดชีวิตหรอกนะคะ แต่ถ้าเกิดรู้เท่าทันอาจจะประคองได้นะคะว่าไงคะแต่พี่ก็หลุดปากเหมือนกันอะไรทำไม <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันก็คือ มันเป็นทุกคนอะไม่ว่าใครนะคะและความตายนะคะเมื่อวานนี้มีคนมานะคะเขาเป็นโรคพุ่มพวงเขารู้ว่าเขายังไงก็ต้องเสียชีวิตพี่บอกเขาว่านั่งสมาธินะคะเขาบอกเขากำลังนั่งอยู่ นั่งบ่อยๆนะคะนั่งไม่ต้องเยอะนั่ง5นาที10นาทีต่อครั้ง วันนึงให้ได้3ครั้งนะคะถ้า3ครั้งก็ได้15นาทีได้ไหมสะสมบุญนะคะสะสมพลังจิตเวลาเราดับไปเนี่ย ชีวิตหรือจิตเราที่มันออกจากดวงจิตเราออกจากร่างเราเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องไปไหนนะคะ จริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่พี่รู้ว่า ทำไว้ก่อน เหมือนเราสะสมเงิน วันละกับวันละใส่กระป๋อง1บาท5บาท10บาท20บาทมีมากใส่มากมีน้อยใส่มากมีเหรียญอะไรก็ใส่ไปพอวันไหนที่เรามานับโอ้โหมีเป็นพันนั่นหมายความว่านั่นคือเราสะสมบุญถูกไหมเราไม่รู้หรอกว่าเราสะสมไปแล้วมันเยอะขนาดไหน แต่พอมาเขามาเฉลยหรือมาเบิกบุญให้เราโหบุญเต็มเลยไม่รู้อะนะคะหลวงปู่ดูยังบอกเลยว่านะคะ ท่าน ใครทำบุญมาแล้วบอกว่าไปทำบุญนี้มาท่านขอสาธุด้วยนั่นหมายความว่าขอบุญด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะเราก็คิดดีพูดดีทำดีนะคะถือศีลให้ครบ5อย่าง5ประการนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับธรรมะคือธรรมชาตินะคะพอเข้าใจแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่โมโหเราไม่อะไรเลยนะคะ ผัวจะมีกิ๊กก็มีไปเถอะนะคะช่างมันเถอะ โอเคเนาะถ้าเกิดเราไปจิกๆมันเราก็จะเจ็บ จำไว้ นะคะพี่เหมือนกันนอนร้องไห้6 ปีนะคะแต่ตอนนี้ไม่ร้องแล้วนะคะเพราะรู้แล้วว่ามันคือกรรมที่เราทำไว้เมื่อชาติก่อนนะคะถ้าเราคิดแบบนี้ได้เรารู้แล้วว่ามันเป็นแบบนี้เราจะไปโกรธเราจะไปเกลียดไหมเห็นไหมนั่นหมายความว่าธรรมชาติถ้าเรารู้แล้วเราศึกษาธรรมะเยอะๆคุณจะรู้ว่าธรรมะมันมีอะไรที่ปาฏิหาริย์อีกเยอะเลยนะคะตอนนี้พี่รู้สึกชีวิตดีดีมากๆเลย เพราะเรานั่งสมาธิ พูดดีทำดีคิดดีใครจะคิดไม่ดีเรื่องของเขาเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้แต่เราเปลี่ยนตัวเราได้ จริงไหม คุณไม่สามารถสั่งใครว่าไม่ให้ไปแต่คุณสั่งตัวเองว่าไม่ให้ไปได้ไหมได้เพราะมันตัวเรา <laughs> คิดง่ายๆแค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นใครจะเป็นไงช่างแม่ง เอาตัวเรานะคะโอเคนะไปแล้วค่ะ